สวัสดีครับ ก็ยังเป็นปัญหาอยู่เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับนะประกันสังคมนี้ มันไม่จบไม่สิ้นจริงๆนะดูแล้วน่าจะมีผลบังคับใช้วันที่ 1 มกราคม ปี 2569 ครับ นะครับประกันสังคมนะที่มีการเอาเข้าไปในครม.นะครับมีการอนุมัตินู่นนี่นั่น นะครับดีนะไม่ต่อการเกษียณอายุถึง 60 ถึง 65 นะครับ นะข่าวนี้ก็เงียบๆไปนะครับรวมถึงสูตรบำเหน็จบำนาญต่างๆ ก็ถือว่าเงียบๆไปสื่อหลายสำนักนะครับก็ไม่ได้นำมาเสนอเนื่องจากมันอาจจะเป็นข่าวเก่านะครับแต่ผมตีแผ่อยู่ตลอด นะเพราะว่าไม่อยากให้ลืมกัน ไม่อยากให้ เตะกระป๋องตกน้ำนะครับ <laughs> นะ เตะกระป๋องตกน้ำนะกระป๋องมันลอยหรือเปล่ามันจมนะเพราะว่าในกระป๋องมันมีทั้งหินทั้งดินนะครับนะ ผมต้องนำเสนออยู่ตลอดนะครับ คือสรุปแล้วนะครับตอนนี้ก็ทำประชาพิจารณ์อยู่นะครับแต่ รู้สึกว่าในส่วนของการรับเงินบำนาญชราภาพอะ เอาดีๆนะก็จะอยู่ที่ประมาณวันที่ 1 มกราคม ปี 2569 ปี 69 นะครับเราร่วมเป็นกระบอกเสียงดันคลิปออกไปนะอย่าให้ถูกตีตกนะครับครั้งนี้ นะ1ก็คือ1นะเอา มาตรา33ก็ สำหรับมันก็มีคนพูดนะครับว่าส่งมากได้มากส่งน้อยได้น้อยนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่คุณเข้าใจผิด คือภายในปี2ปีเนี้ยเขาจะมีการปรับเรทฐานขั้นต่ำของ 15,000 บาทขึ้นไปเป็น 17,500 ถึง 20,000 กว่าเลยนะ อันนี้คือ ปรับค่าแรงขั้นต่ำของประกันสังคมนะครับไม่ใช่ค่าแรงค่าจ้างนะค่าแรงค่าจ้างมันยังอยู่ที่400 บาท ก็คือ 12,000 ต่อเดือนนั่นเองใช่ไหม หลายคนไปเข้าใจผิดว่าเงินเดือน 27,000 ไม่ใช่นะครับอันนี้คือการปรับ ปัจจุบันนี้ อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับของประกันสังคมแต่อาจจะมีการขยับขึ้นไปนะครับ 16,000 17,000 แต่อย่าลืมว่าก็จะมีการเก็บเงินสมทบเพิ่มขึ้นตามอัตราเงินนะครับคงไม่ได้เก็บเท่าเดิมนะ ก็เช่นคุณมีเงินเดือน 12,000 ใช่ไหม ก็เก็บไปอยู่เท่าไหร่ครับ400 500คุณมีเงินเดือน 15,000 ก็เก็บ750บวกกับนายจ้าง750ก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจะมาสรุปให้ว่า สำหรับคนที่จะได้เงินบำนาญชราภาพของประกันสังคม ก็คือจะต้องมีอายุตั้งแต่ 55 ปีบริบูรณ์ไม่ใช่ 60 นะครับไม่ใช่ 65 นะครับแต่ท่านใดที่ทำงานเลยอายุ 55 ไปยังอยู่ในมาตรา 33 นะ ก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านลาออกแล้วท่านก็ไปขอรับเงินบำนาญชราภาพถ้า ส่งครบ 180 เดือนหรือ 15 ปี หลายคนบอกว่าขอเลือกได้ไหมคุณหนุ่มเลือกไม่ได้นะครับ เลือกไม่ได้ไอ้3ขอไม่ได้เอามายืมหน่อยสิก็ไม่ได้เอามากู้หน่อยสิก็ไม่ได้ขอคืนก็ไม่ได้ นะขอเลือกก็ไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่า ยังไงฮะ หรือว่าอยู่ตึก 7,000 ล้านหมดแล้วอันนี้ไม่รู้นะผมพูดไปงั้นแหละ ไปซื้อตึกสกายไนน์นะครับตึกสกายไนน์โอ้โห ชื่อนะโหสกาย ใช่ไหมสกายแปลว่าอะไรฮะ ท้องฟ้าไหมใช่ไหมสกาย ใช่ไหมผมแปลถูกหรือเปล่าไม่รู้นะนายก็คือ9เอาตรงตัวเลย <laughs> ท้องฟ้า9ชั้น <laughs> ผมไม่รู้ผมแปลถูกไหมนะถ้าแปลผิดขออภัยนะครับ <laughs> คุณจะก้าวไปไหนก้าวกระโดด นะคุณสามารถทำเงิน ได้มากกว่าเงินฝาก ธนาคารหรือเปล่าที่เอาเงินไปฝากดอกเบี้ยธนาคารอันนี้ไม่รู้ นะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ส่งเงินประกันสังคมมาตรา 33 นะคุณก็จะได้ปรับสูตรใหม่ แต่ถ้าใครปรับฐานเงินเฟ้อจากฐานเงินเฟ้อของเดิมแล้วก็มาสู่เงินปัจจุบัน 15,000 บาทเนี่ย ถ้า 15,000 บาทแล้วส่ง ครบนะครับตามจำนวนก็จะอยู่ที่ 3,000 นะครับ ก็มีการปรับขึ้นมาก็ 3,000 กว่าบาทส่วนใครที่มาต่อมาตรา 39 ทีนี้ เมื่อก่อนก็คิดแค่ 4,800 นะก็จะได้แค่ 900 หรือ 1,100 1,200 1,300 ตามจำนวนปีที่คูณด้วย 1.5 ใช่ไหมผ่านถ้าเกิน 15 ปีไปคือเป็นปีที่ 16 ก็เอามาคูณ 1.5 เพราะว่าไอ้ 15 ปีมันคูณ 20% ไง ก็นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสรุปแล้วนะครับก็จะได้เพิ่มขึ้น ท่านจะได้เพิ่มขึ้นอยู่แล้วใครที่ส่งมาตรา 33 มามาตรา 39 มา วันที่ 1 มกราคมช้าสุดนะช้าสุดวันที่ 1 มกราคมปี 2569 ท่านจะได้เพิ่มขึ้น 800,000 กว่ารายที่ได้เงินบำนาญชราภาพอยู่ จะไม่ได้ย้อนหลังก็จะได้เริ่มสมมุติประกาศวันที่ 1 มกราใช่ไหมครับสมมุติคุณได้อยู่ 2,000 พอประกาศวันที่ 1 มกราปุ๊บนะถ้าเงินเข้าปุ๊บคุณก็อาจจะคิดเรทใหม่อยู่แล้วเป็นสูตรใหม่คุณก็อาจจะได้ 4,000 เลยแล้วก็นับ 4,000 นั้นตลอดไปจนกว่าคุณจะเสียชีวิต โอเคไหมไม่มีนับ 4,000 ถอยหลังนะ นับไปข้างหน้าประกาศวันไหนนับวันนั้น นี่คือประกันสังคมนะครับหลายคนเป็นห่วงว่าเอาเปรียบม.33 ไม่ใช่ครับส่งมากได้มากไม่เกี่ยวเพราะต่อให้คุณ เงินเดือน 20,000 ก็ช่างเขาก็คิดเรทอยู่ที่ 15,000 บาทอยู่ดีเพราะเขายังไม่ได้ปรับฐานของ การส่งเงินสมทบไงฮะ คุณต้องเข้าใจตรงนี้นะเขายังไม่ได้ปรับฐานเงินสมทบเกิน 15,000 นะครับถ้าเขาปรับขึ้นไป 16,000 17,000 โอเคอันนั้นคุณจะได้เงินบำนาญชราภาพมากขึ้น ส่งมากได้มากไม่ใช่ไม่เกี่ยวเงินเดือนมากได้มากไม่เกี่ยว สิ้นสุดอยู่ที่ 15,000 ครับปัจจุบันนี้ฟันธง นี่ไม่ใช่หมอไปกับหมอรักก็ฟันธงได้นะฟันธง <laughs> นะครับ แล้วถามว่ามาตรา33กับ39ถ้าออกมาต่อกันจะเป็นแบบเดิมไม่เป็นก็บอกแล้วปรับใหม่ครับเอามารวมกันทั้งหมดแล้วคูณด้วย20ขาดไปกี่ปีคูณด้วย 1.5 เอามารวมกันนะครับแล้วก็เอามาหารเป็นค่าเฉลี่ยของเงินเดือนแล้วก็ได้เท่าไหร่ก็เอาไปคูณกับอัตราเปอร์เซ็นต์เช่น 20% แล้วมาบวกกับปีที่ผ่านไปอาจจะบวกได้ 1.5 7.5 ก็เป็น27อย่างเงี้ยผมอาจจะ พูดแบบมองไม่เห็นภาพนะ ผมปวดหัวนี่ตัวเลขอยู่นี่หมดเลยครับ เพราะฉะนั้น ได้เพิ่มแน่นอนแต่มาตรา33ก็ ไม่ได้ลดหรอกครับ เพราะเงินอยู่ที่ 15,000 ใช่ไหมไม่ได้ลดครับไม่ได้ลด ต่อให้ลดภายในระยะเปลี่ยนผ่าน5ปีไปน่ะ อันไหน ได้มากเขาก็คิดให้คุณมาก ถ้ามันได้น้อยเขาก็คิดให้เท่าเดิม นะ คือทำออกมาเพื่อม33และมาต่อ39โดยตรงแล้วผมบอกเลยนะสมควรที่จะไปต่อเป็นอย่างยิ่งเลยมาตรา39ผมบอกเลยผมไม่ได้มาอวยประกันสังคมเพราะอะไรใช่ไหม เนี่ยผมเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ไม่รู้วันไหนพรุ่งไหนวันไหนอะไรยังไงนะผมก็ออกมาผมก็ต่อ39อยู่ผมก็ไปโรงพยาบาลผมก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองเพราะผมจ่ายทุกเดือนอยู่แล้ว432บาทหรือผมมีสิทธิ์ประกันสังคมผมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดผมเป็นอะไรขึ้นมานะคนที่ผมลงชื่อไว้ให้นะครับ วงศาคณาญาติก็ได้นะครับก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะไม่ต้องเดือดร้อนอะไรผมก็มีเงินค่าทำศพนู่นนี่นั่นนะสมมตินะในกรณีอนาคตหรืออัมพฤกษ์อัมพาตพิกลพิการมันก็มีนะครับแต่ถ้าเป็นบัตรทองบัตรสปสช.อันเนี้ยก็จะเป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับอันนี้ก็ให้คุณไปแยกแยะเอาว่าคุณจะเลือกตัวไหนอันนั้นจ่าย30บาทอันนี้จ่าย432บาท ผมเหนื่อย เพิ่งจะมาจากโรงพยาบาลครับ โอเคสรุปนะมาตรา39ได้เพิ่มแน่นอนนับเดินหน้าไม่มีถอยหลังประมาณช้าสุด1มกราคมปี2569นะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องของผมไว้หน่อยนะครับผมขอขอบคุณมาก ผมไหนครับเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล